อกหักรักคุดไปตั้ง ยี่สิบ บ้านได้ในการส่ง offer ไม่มีใครเลือกเราเลย ไม่มีใครเลือกเราเลย อันนี้ก็คือห้องครัวที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เราจะต้องทำต้องใช้เงินประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ในการที่จะทำ มองจากห้อง living room ทะลุไป ก็จะเป็นอย่างเงี้ยที่บอก French door อันนี้ก็คือจะทำเป็นห้องทำงาน ชอบมากเลยนะ อันนี้คือชอบบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่มี French door อย่างเงี้ยมากๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็กลับมาพบกับช่อง Story Dose อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะแปลกหูแปลกตาไปนิดนึง เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำ House Tour วันนี้ก็จะเป็น Empty House Tour ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการ renovation บ้านไปเรื่อยๆ ก็จะมีแต่ละ part จะแบ่งเป็น part ทำสีทำ ceiling ทำนู่นทำนี่ ข้างหลังก็เป็นอะไรที่เราเริ่มทำไปบ้างแล้ว ก่อนอื่นก็บอกเลยก่อนว่าเราอาศัยอยู่ที่อเมริกามาประมาณแบบ สี่ปีกว่าๆเกือบจะห้าปี แล้วก็เพิ่งจะมีแผนเริ่มต้นในการที่จะซื้อบ้านประมาณ สาม ปีที่แล้ว แต่ว่าขั้นตอนในการซื้อบ้านมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น The first year ใช่ไหม ปีแรกเราก็ต้องทำการแบบรอ green card รอเอกสารนู่นนี่นั่นในการที่จะทำ work permit ถึงจะทำการเริ่มทำบัตรเครดิตได้ แต่มันก็ต้องรอสักพักหนึ่ง พอเริ่ม build credit score ขึ้นมาเนี่ย เราถึงจะทำการที่จะ apply เรื่องซื้อบ้าน มันก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปี แล้วหลังจากที่เราเข้าโครงการซื้อบ้านแล้วเนี่ย เราก็รออีกหนึ่งปีกว่าเราจะได้บ้านหลังนี้มา อกหักรักคุดไปตั้ง ยี่สิบ บ้านได้ในการส่ง offer ไม่มีใครเลือกเราเลย ไม่มีใครเลือกเราเลย ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านที่อยู่ใน location ที่ดีมาก เป็นเอ่อบ้านชั้นเดียวเนาะสามห้องนอนสองห้องน้ำ พื้นที่ประมาณ สิบ ตาราง square foot square feet เอ่อเป็นไทยไม่รู้เท่าไหร่ แล้วก็พื้นที่บ้านก็ตกประมาณ เจ็ดสิบ ตารางวาได้คิดว่า จริงๆถามว่ามันใช่บ้านในฝันไหม มันก็ยังไม่ใช่บ้านในฝันเนาะ แต่เรามองว่าการตั้งตัวของเราเนี่ยมันไม่ได้แบบว่ามี เกิดมาบนกองเงินกองทองไม่ได้มีใครช่วยเหลือ ก็เลยช่วยกันเองสองคนผัวเมียไปก่อน แล้วก็วันหนึ่งเดี๋ยวถ้าทำบ้านนี้ดีขึ้นอยู่ไปเรื่อยๆสักพัก ถ้ามีโอกาสขยับขยายขายบ้านนี้ได้ราคา ก็คือวันนั้นก็จะเป็นวันที่จะได้บ้านที่ในฝันของเราเองอะไรเงี้ย โอเค งั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากแล้ว ก็เดี๋ยวจะให้ดูสภาพบ้าน Empty House Tour วันนี้ไปเลย แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามรอชมนะคะว่าหลังจากที่เรา keep renovation ไปเรื่อยๆ แล้วสภาพบ้านของเราจะออกมาเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากชมวิดีโอ part ถัดไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องของเราให้ด้วยนะคะ อันนี้คือหลังบ้านพอเปิดประตูเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวก่อน ที่ตรงเนี้ยฝั่งตรงข้ามอีกห้องหนึ่งอ่ะมันจะมี laundry พวกเอ่อ washer dryer อีกฝั่งหนึ่ง แต่เราจะทำการที่จะ move มาฝั่งนี้ แล้วก็มันมีท่อ pipe จากเอ่อ sink มาถึงตรงนี้เลย เราก็เลยว่าจะ put laundry washer dryer right here ตรงนี้แทน แล้วก็ทำแบบเป็น open concept อันนี้ก็คือห้องครัวที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เราจะต้องทำต้องใช้เงินประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ในการที่จะทำ เราจะ take out like all the cabinets อะหมดเลย แล้วก็เปลี่ยน layout ของห้องครัวใหม่หมด โดยการที่เราจะปิด dry wall ตรงนี้ก็คือทำให้มันแบบปิดทึบไปเลย stove ตอนที่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะมา put stove right here ทีนี้มันก็จะเป็นเหมือน U concept ก็คือตั้งแต่ตรงนี้โค้งมาจนถึงฝั่งนี้ แต่ว่าตรงนี้สอง panel ระหว่างตรงนี้กับ panel นี้ เราจะ take off หมดเลย แล้วก็จะเหลือ corner ตรงนั้นเอาไว้อย่างเดียว แต่ว่าเราจะทำ corner แค่ครึ่งหนึ่งของของ wall เพื่อที่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเราจะเอาไว้ใส่ของเวลาเราเดินเข้ามา เดี๋ยวจะโชว์ว่าเป็นยังไง ส่วนตรงนี้ก็จะทำเป็น counter top ที่เป็นแบบ open concept ทีนี้เราจะสามารถแบบดูทีวีในห้อง living room ได้ด้วย นี่ก็คือห้อง living room ที่เราพูดถึง อันนี้ก็จะเป็นไอเดียที่การวาง dishwasher วาง sink วาง stove ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เราจะเพิ่มการ hood ก็คือที่มันสูบควันอะขึ้นไปทะลุหลังคาขึ้นไปปล่อยให้ควันออกไปข้างนอกบ้าน มันจะได้ไม่ smoky ในบ้านนะคะ แล้วก็ locate the microwave มาไว้ตรงนี้แทน แล้วก็ใส่แบบอันใหญ่ ๆ ไปเลย แล้วก็เวลาเราเอาของร้อนออกมาเนี่ย มันจะได้ไม่ลวกหล่นใส่หน้า เพราะว่าเราเป็นคนตัวเตี้ยเนาะ แล้วก็ตู้เย็นก็จะมาวางข้างนี้แทนนะคะ ทีนี้เราจะไม่มี kitchen island ตรงนี้แล้ว แต่เราจะมา kitchen island connect to at the end ตรงนี้อย่างที่เราบอกก็คือเราจะทำเป็น half wall พอตรงนี้เป็น half wall ปุ๊บฝั่งนั้นนะเดินเข้ามาแล้วก็จะวางของได้ อีกมุมหนึ่งที่บอกที่บอกว่าเป็น half wall ตรงนี้ ก็คือมองจากห้อง living room ทะลุไป ก็จะเป็นอย่างเงี้ยที่บอก แล้วตรงนี้ก็จะเป็น counter top ที่เราสามารถมองทะลุเห็น kitchen แล้วตรงนี้ก็จะเป็น refrigerator แล้วก็เป็น laundry area ของเราที่เราบอกนั่นเอง อันนี้ก็คือ wall ที่เราบอกเมื่อกี้ที่ถ้าเกิดว่าเรา open one and two panels เราก็จะเหลือ one panel ตรงนี้เพื่อที่ว่าทำครึ่งหนึ่ง ตรงนี้เราทำเป็น shelf วางของ สภาพห้อง living room ของเราก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ในมุมห้อง living room ที่เราบอกก็คือเราอยากจะทำให้สเก็ตประมาณนี้ ข้างบนถ้าเป็นไปได้อนาคตก็อยากจะทำเป็น wall to ceiling ก็คือทำเป็น wall สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถ้าเป็นภาษาไทยพูดถูกต้องอะเนาะ แล้วก็ เนี่ยวาง couch วางทุกอย่างอะไรไว้ตามภาพอย่างนี้เลยจ้ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าอนาคตจะสามารถทำได้ไหม อันนี้คือ front door เวลาเรามาจากทางหน้าบ้านเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ and then turn right you're gonna see this one. The first one is the storage. อันนี้ก็คือ storage สำหรับแบบใส่พวก เสื้อผงเสื้อผ้าเสื้อโค้ทอะไรเงี้ยที่เราใช้เป็นประจำ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ก็เอาไว้แบบวาง shoe rack อะไรไปก่อนก่อนที่ทำการ remodel kitchen แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ ถัดมาก็จะเป็น French door French door อันนี้ก็คือจะทำเป็นห้องทำงาน ชอบมากเลยนะ อันนี้คือชอบบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่มี French door อย่างเงี้ยมากๆ คือรู้สึกดีเวอร์ แล้วแบบพอเดินเข้ามาอันนี้ก็คือจะเป็นห้องเล็กๆ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นห้องทำงาน โต๊ะทำงานของแมทโต๊ะหนึ่งโต๊ะทำงานของเราโต๊ะหนึ่ง อยู่ตรงนี้อยู่ด้วยกัน อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็แบบเป็น room storage สำหรับให้เขาแบบวางพวกเครื่องออกกำลังกายอะไรต่างๆ แล้วดูว่าพอไหมที่จะฟิตอะไรเข้าไปอีก ก็เดี๋ยวจะทำการขูด popcorn ceiling ออกให้หมดให้มันเป็นแบบ smooth อันนี้ก็คือแบบ normal ceiling ทั่วไปใช่ปะ แต่นี้ก็คือเป็น popcorn ceiling ซึ่งแบบ ugly มากก็เลยไม่ค่อยชอบ ถัดมาก็จะเป็น storage อีกอันหนึ่งที่เอาไว้ใส่พวกของใช้ต่างๆ supply ต่างๆ ที่จะเก็บไว้ในบ้านหลังนี้ ถัดมาก็จะเป็น master bedroom ซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย มันก็แบบ decent size แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น closet ที่เราจะต้องแบบทำใหม่ เดี๋ยวจะ pull carpet ออกให้หมด ข้างล่าง carpet ก็คือมันเป็น hardwood floor ก็เป็นเป็น floor แบบไม้ ก็คือแบบนี้ เดี๋ยวจะทำการ pull ออกให้หมดหลังจากที่ทาสีหลังจากที่ทำทุกอย่างแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะทำ extension ของ outlet ฝั่งนี้แล้วก็อัปเดตใหม่ให้มันเป็นแบบว่า standard สมัยปัจจุบันนะนะ แล้วก็ทำไว้สองข้างฝั่งนู้นอีกข้างหนึ่ง จะได้มีไว้ใช้ฝั่งแมทแล้วก็ฝั่งที่นอนของเรา แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นห้องน้ำที่ติดตัวกับ master bedroom เลยอ่าอันนี้คือห้องน้ำที่ it's not what I want เลย อันนี้ก็คือแน่นอนว่าสักวันหนึ่งจะทำใหม่ จะบอกว่าคือไม้อย่างเงี้ยมันเป็นที่ฮิตมากสำหรับแบบแนว cabin style ที่คนมอนเทนาหรือคนที่อารมณ์แบบ country อะไรเงี้ยเขาจะชอบนะ แต่เราอะคือไม่ได้ชอบ เราอยากได้เป็นแบบว่า horizontal แนวนอนมากกว่า เพราะมันจะให้อารมณ์สไตล์ของ farmhouse feeling อะนะ เนี่ยเดี๋ยวจะทำใหม่ว่าจะ เจาะ ceiling ด้านบนแล้วก็ติดไฟ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็คาดว่าจะดึงจะ take off all of this out ให้หมด แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตเป็นแบบว่าประตูเลื่อนเปิด อ่ะ เป็นประตูเลื่อนเปิด แบบเป็น glass door อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เข้าไปอาบน้ำก็คือ walk in shower ทำใหม่หมดเลยตรงนี้ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเลยค่ะ สไตล์ห้องน้ำ ก็จะเป็นแบบนี้ คือก็จะทำใหม่ อันนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วก็ใช้ไปก่อน แต่จะอัปเดตอันนี้แทน แล้วก็ทาสีใหม่ให้เป็นสีขาวให้หมดเลย เพราะฉันชอบสีขาวมาก แล้วก็อันนี้ก็ใช้ไปก่อน แต่อัปเดตเอ่อฝักบัว แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็คิดว่าคงจะซื้อ epoxy มาสเปรย์ epoxy มันเป็นเหมือนแบบสเปรย์ที่เอาไว้สเปรย์ surface แบบที่ใช้กับน้ำอะแต่ว่ากลิ่นมันจะแรงมาก ซึ่งสเปรย์ทีก็คือห้ามใครเดินมาใช้ห้องห้องนี้เลย แต่มันจะทำให้แบบทุกอย่างขาวหมด แล้วก็แบบสะอาดแบบเหมือนของใหม่เลยอะจะใช้แบบ surface กับพวกนี้ หรือว่าเป็นแบบพวก counter top อะไรแบบเนี้ยได้ อือหือเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ว่า epoxy หน้าตาเป็นยังไง อันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยน curtain ใหม่จ้า เดี๋ยวมีตังก็จะอัปเดตอันนี้ใหม่ แล้วก็ทำพื้นฟอร์ใหม่ อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นแบบว่าแบบยาง เดี๋ยวถ้าโพออกแล้วก็คือทำเป็นพื้นลามิเนตได้ The last room โอเค the last one นี่ก็คือก็เดี๋ยว pull carpet ทุกอย่างเหมือนกันหมด แล้วก็ทาสีใหม่ แต่ว่าอันนี้ไม่มี popcorn ceiling ก็คือ ceiling smooth ใช้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตไฟใหม่ แล้วก็เนี่ย อันเนี้ยที่บอกก็คือมันมี washer dryer อยู่ตรงนี้ ซึ่งมันเป็น wall กับฝั่งนู้น ก็เลยจะทำการที่ทะลุ wall ฝั่งนี้ออกไปทางนู้นแทน แล้วก็เดี๋ยว electric panel ตรงนี้ก็คือจะจำแล้วก็ combine with um, electric panel in the garage ส่วนอันนี้ก็คือหลังบ้าน อันนี้คือหลังบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังบ้านตรงนี้ก็คือจะทำติดกำแพงตรงนี้ทำให้แบบเป็นครึ่งหนึ่งฝั่งนี้มี wall นิดนึงข้างนึงฝั่งนี้แล้วก็มี wall นิดนึงแล้วก็จะแบบนั่ง hang out ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวด้านบนก็คือทำหลังคา cover เอาไว้ แต่หน้าบ้านก็คือจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตก พอหน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกปุ๊บ หลังบ้านตอนช่วงเย็นเนี่ยมันก็แบบว่าสบายกับการนั่ง hang out ก็มีพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็บ้านเราก็จะอยู่เป็นแบบ corner lot นี่ก็คือโรงจอดรถ จริงๆสามารถจอดรถได้สองคันนะ แต่ว่ามันติดของพวกนี้ แล้วก็ติดของฝั่งนู้นด้วย อันนี้ก็จะแบบคงทำให้เป็นแบบพวก man cave ไป เป็นที่สำหรับให้แมทไว้วางอุปกรณ์เครื่องมือการทำงานต่างๆของเขา อย่างน้อยมีโรงรถก็คืออุ่นใจแล้วแหละว่าพอหน้าหนาวมาฉันไม่ต้องออกไปปัดหิมะออกจากกระจกอะนะ อืม เดี๋ยวปรับปรุงซ่อมแซมให้เรียบร้อย รถฉันก็จะจอดในโรงรถคนเดียวไปก่อนจ้า มาต่อกันที่หลังบ้าน หลังบ้านก็จะติด neighbor ก็คือแค่ด้านหลังของบ้าน แล้วก็ด้านข้างของบ้าน เท่านั้น อันนี้ก็คือทางที่จะเดินไปหน้าบ้านอีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้ก็คือเป็น corner lot นะ ก็ไม่ได้ติดกับใครเลย ก็คือตรงนี้เป็น lot ของเราหมดเลย ก็คือกำลังคิดอยู่ว่าแบบอยากจะทำลานจอดรถตรงนี้มาก คือเราไม่ชอบจอดรถแบบฝั่งหน้าบ้าน เพราะว่าหน้าบ้านมันเป็นพื้นที่ที่แบบติดกับถนนแบบ busy road อะไรเงี้ย แล้วตรงนู้นก็คือเป็นโรงเรียน ก็เลยตรงนี้มันเสียพื้นที่ไปเปล่าๆปี้ๆโดยที่เราไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยอะเป็นแค่แบบ car porch ธรรมดาไม่ต้องเข้า garage door ก็ได้ เออแล้วก็เดินมาจนถึงข้างหน้า อันนี้ก็คือหน้าบ้านที่เราจะเดินมา ร้อนมากจ้า อันนี้ก็คือบริเวณหน้าบ้านกูหมดเลยนะคะ นี่หน้าบ้านหมดเลย จนถึงตรงนี้ อันนี้ก็คือทางเข้าบ้าน ก็คิดว่าว่าจะทำเอ่อบริเวณหน้าบ้านให้มันมีแบบมีพอร์ตออกมานิดนึง ทำหลังคาเพิ่มเติมยาวจนไปถึงฝั่งนู้น แล้วก็เทปูนตรงนี้ออกให้เอ่อให้เต็มพื้นที่ให้มันแบบไล่ระดับขึ้นมาตรงนี้หมดเลย ตรงนั้นก็จะแบบว่าเอาไว้แบบนั่งตอนเช้าหรืออะไรเงี้ยได้ แล้วก็จะได้แบบมีพื้นที่ร่มเยอะๆ อยากวางพวก decoration ประจำ festival อะไรอย่างเงี้ย เออ อยู่แถวๆนี้ อันนั้นก็จะเป็นแบบ garage
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Empty House Tour วันนี้ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจที่จะดูคลิปถัดๆไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อึ๊บอึ๊บเออถุงขยะคือฟรี โอ โอ ที ดี วันนี้ เออ แหกมันเข้าไป แหกมันเข้าไป แหกมัน แหกมัน